โลกใบนี้ยังมีรักดีๆรอเธออยู่ ถึงเธอที่อาจหลงลืมไปแล้วว่า ความรักดีๆ มันยังมีอยู่บนโลกใบนี้จริงๆนะ เธออาจจะเริ่มไม่แน่ใจว่ายังมีความรักแบบนั้น รอเธออยู่จริงไหม บางครั้ง ความผิดหวังจากใครบางคน ก็ทำให้เธอหมดศรัทธา และไม่เหลือแม้แต่ความเชื่อ ว่าความรักที่อ่อนโยน จะยังมีอยู่จริง แต่เธอรู้ไหม ความรักที่ดี ยังรอเธออยู่เสมอ และมันจะมาถึงในวันที่เธอไม่ได้ร้องขอ แค่เธอกลับมารักตัวเองให้มากพอ และเห็นคุณค่าในหัวใจตัวเองอีกครั้ง ความรักที่แท้จริง จะไม่เข้ามาเพื่อเปลี่ยนเธอ แต่มันจะอยู่ข้างเธอ แม้ในวันที่เธอไม่เหลืออะไรเลย เพราะความรักที่ใช่ ไม่เคยหลงทาง และจะไม่ลืมทางกลับมาหาหัวใจของเธอ อาจจะไม่รวดเร็ว แต่ความรักที่ดี มันจะมาในช่วงเวลาที่เหมาะสมเสมอ เธอแค่ค่อยๆรอ ด้วยความอบอุ่นใจ และเติมเต็มหัวใจด้วยการรักตัวเอง ให้ดีที่สุดก่อนนะ และเธอจะรู้เองว่า โลกใบนี้ ไม่เคยลืมที่จะส่งรักดีๆ มาให้คนอย่างเธอเลย สักครั้งเดียว และหากเธอได้ยินเสียงนี้ ฉันเชื่อว่าเราจะได้มาเจอกันในสักวันหนึ่ง SweetThinksDaily จากไข่หวานถึงคุณ ที่นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับหัวใจที่อ่อนล้าของเธอนะ